สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel DBigbike นะครับ วันนี้เรากลับมากับ macbook Pro เครื่องนี้นะครับ คลิปแรกทำ Unboxing คลิปที่ 2ทำรีวิวนะครับ ส่วนคลิปนี้เป็นคลิป Return นะครับ คลิปคืนของไม่คาดฝัน และแล้วก็ถึงเวลาแล้วแล้วเธอก็ต้องไปนะครับ หลายคนคงงง เอ๊ะทำไม 2 คลิปแรกก็ดูว่าผมก็happy กับทาง Apple หรือว่า macbook Pro เครื่องนี้เนี่ยทำไมถึงจะการคืนนะครับ จริงๆ ไม่ได้ตั้งใจจะคืนหรอก เรื่องมันมีอยู่ว่า ผมใช้ happy ยังคงยืนยันว่า happy ดีกับทาง macbook Pro เครื่องนี้นะครับ ผมใช้งาน Final Cut Pro นะครับ ตัดต่อไฟล์ 4K เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งถ้าเกิดใครตามทาง YouTube Channel dbigbike จะเห็นดีแหละว่าผมถ่ายแต่ 4K ถ่ายคลิปอยู่ประมาณ 10-20 นาที แต่ไฟล์ Footage จริงๆนะจะอยู่ประมาณเกือบๆชั่วโมง สมัยที่อยู่ใน Windows ถ้าในตัว Adobe Premiere Pro 1เทราไบต์นี่เอาว่าเหลือๆเลย ผมใช้งานแบบเหลือจริงๆนะครับ1เทราไบต์ในตัว M2 ที่ผมใช้อยู่เนี่ย มีทั้งเกม มีเอาว่าทั้งเกมหลายๆอย่าง ทั้งรูปภาพหลายๆอย่าง ล่อไปเกือบครึ่งเทราไบต์แล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกประมาณครึ่งเทราไบต์กว่า เป็นของส่วนของการทำงานนะครับ เลยสั่งเครื่องนี้ก็คิดว่า เอ๊ะ1เทราไบต์มันคงจะพอนะ ปรากฏว่ามันไม่พอ ถามว่าเพราะอะไรถ้าเกิดใครใช้งาน Final Cut Pro อยู่เนี่ย มันจะมีปุ่มตอน Import ไฟล์นะครับว่าให้เรา Optimate หรือ Optimize ไฟล์ให้มันแบบเหมาะกับการตัดต่อเพื่อการเกรดสี หรือว่าในระหว่างที่ทำงานเนี่ยมันจะ smooth นะครับ ซึ่งผมก็เลือก เจ้าสิ่งนี้แหละทำให้ตัว Final Cut Pro มันเหมือนสร้างไฟล์ temp ขึ้นมานะครับ มันใหญ่มาก ใหญ่กว่าไฟล์จริงที่ปกติผมถ่าย footage ประมาณ 40-50 นาทีเนี่ย มันจะอยู่ประมาณ100กว่ากิกว่าตามจริงนะครับ ซึ่งมันเหลือๆแล้วแหละ แต่พอมันทำ Optimize ไฟล์ให้มันเหมาะกับตัว Final Cut Pro เนี่ยไม่ได้เขียน proxy นะครับ มันเลยล่อไปเกือบ1เทราไบต์ตลอดเลย แล้วพอล่าสุดสังเกตว่าผมเพิ่มกล้องตัวที่ 2 มา1เทราไบต์ไม่พอนะครับ ผมก็เลยโทรปรึกษาทาง Apple ว่า เอ้ย สามารถทำอะไรยังไงได้บ้างกับเครื่องนี้นะครับ Apple ก็ให้คำแนะนำดีนะครับ เหมือนจะปรึกษาข้อมูลนะครับว่า เอ้ย เราเนื้อที่ไม่พอ มันสามารถทำการแบบเพิ่มเนื้อที่ได้ไหม ซึ่งผมก็เข้าใจคิดว่ามันคงเป็นอารมณ์เดียวกับสมัย PC Custom นะครับ เอ้ย เนื้อที่ไม่พอ ก็เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์สิ เพิ่มเนื้อที่ไปก็คิดว่าอารมณ์โน้ตบุ๊กหรือแล็ปท็อป macbook Pro มันคงจะทำได้เหมือนกัน ปรากฏว่าคำตอบที่เขาให้มาคือไม่สามารถทำการเปลี่ยนได้นะครับ ทั้งๆที่มันก็มีนอนนะ โอเค นโยบายเขาคือไม่มีการเปลี่ยนนะครับ คือเปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนเนื้อที่นะ ผมเลยปรึกษา เอ๊ะ แล้วมันจะพอมีวิธีทางทำอะไรยังไงได้บ้าง เผื่อในงาน ผมก็ปรึกษาเขาแล้วงานเนี่ยมันไม่พอจริงๆ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยให้คำแนะนำเลยว่า ถ้าเครื่องไม่เกิน 14 วันเนี่ยให้ทำเรื่องคืนแล้วสั่งใหม่ไปเลย ผมโหขนาดนั้นเลยเหรอต้องคืนเครื่องเลยเหรอ ผมก็ใช้เครื่องนี้happy ผูกพันกับมันมานานพอสมควรเลยนะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมใช้เครื่องมาแล้ว 16 วัน เกินมา 2 วันนะวันที่โทรหาเขานะครับ เขาแล้วอู้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วไปมาๆเขาเหมือนให้เราโฮสายไปแป๊บหนึ่งประมาณ เกือบ5 นาทีผมก็รอนะครับ 5 นาทีเขาก็โทรกลับมานะเขาบอกเขาเคลียร์ได้ละ เดี๋ยวจะทำเรื่องคืนเครื่องนี้ให้เลยผม <laughs> ตกใจตอนแรกไม่ได้ตั้งใจว่าจะคืนเครื่องนะครับแต่เขาบอกโอเคถ้าเราเนื้อที่ไม่พอจริงๆจากการคืนไปเลยก็คือเลยมา2วันเขาก็ทำเรื่องคืนให้ด้วยนะผมก็งงเหมือนกันและไม่ได้ว่ามี contract หรือว่ามีสัญญาได้นะว่าเฮ้ย เราต้องซื้อเครื่องใหม่เขานะถึงจะทำเรื่องคืนได้คือ ผมไม่ซื้อเครื่องใหม่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสในจุดนี้นะครับก็คือเอาง่ายทำเรื่องคืนไปก่อนเราจะซื้อไม่ซื้อว่าอีกทีนึงนะครับ ก็เลยจัดการเลยแล้วกัน ให้เขาทำเรื่องคืนให้นะครับผมก็เขาบอกให้เก็บกล่องเก็บอะไรไว้โชคดีเก็บไว้พอดี เพื่อจะได้ส่งคืนเขานะเดี๋ยววันนี้เขาจะมารับตอนแรกผมคิดว่าเอ้ย การส่งคืนมันคงยุ่งยากนะเพราะว่าสั่งทาง Apple Store เนี่ย เหมือนเขาไม่มีศูนย์ในเมืองไทยหรือเปล่านี่ผมเข้าใจอย่างนั้นนะคือส่งมาเนี่ยอย่างเครื่องนี้ตอนนั้นที่ส่ง ในคลิป Unboxing เนี่ย เครื่องนี้ก็ส่งมาจากทางเซี่ยงไฮ้นะครับเมืองจีนก็คือทางโรงงานที่ เมืองจีนแหละของ Apple นะครับ ไอ้เราก็คิดว่าขากลับก็คงต้องส่งเหมือนเดิมให้เขานะคือเราจากการรับผิดชอบเรื่องการส่งเองนะครับแต่ เขาบอกว่าไม่ต้องทำอะไรรอเฉยๆเดี๋ยวเขาให้ทาง DHL มารับให้ถึงบ้านเหมือนเดิมนะครับก็คือคนที่เคยมาส่งแหละอันนี้ผมก็จัดการ Reset Factory อะไรเรียบร้อยหมดละ <laughs> ก็คือ เป็นเครื่องใหม่เลยไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรหมดแล้วผมยังงงเลยเอ๊ะแล้วเขาจะไปทำอะไรกับไอ้เครื่องเก่าผมนะ แต่ถือว่าโจทย์การใช้งาน ผมโอเค happy นะตอนนี้ใช้ Final Cut Pro คล่องแล้วรู้สึกว่า ไม่อยากกลับไป Premiere อีกเลย <laughs> ไม่อยากกลับไป Premiere อีกเลยนะครับตอนนี้เลยคอมพิวเตอร์ผมเลย PC Custom เก่าผมเลยกลายเป็น คอมแบบ เอาไว้เล่นเกมเลย <laughs> 100% นะครับไม่ได้ทำงานละแต่ตอนนี้ทำงานก็ทำงานใน macbook Pro เครื่องนี้แหละตอนแรกยังคิดอยู่ว่าเอ้ยเขาให้คืนแล้วเราจะไปถอย iMac Pro เลยไหมเอาแบบตัวแรงของมันมาเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผม มีโจทย์ตัวเองแล้วว่าในขณะที่ทำงานเนี่ย พอเป็น macbook Pro มันทำได้ทุกที่นะครับทุกวันนี้คลิปเนี่ยผมยังเอาไปตัดคลิปบนเตียงอยู่เลยนะคือทำงานทุกที่จริงๆอ่ะในรถในโอ้โหคือทำได้หมด แต่ถ้า iMac Pro มันก็จะเป็นอารมณ์เหมือน PC Custom เครื่องเก่าผมแล้วก็คือทำได้อยู่แค่ที่เดียวไม่สามารถย้ายที่ได้นะครับแต่โอเค macbook Pro มันอาจจะยังมีปัญหาเรื่อง Thermal Throttling ที่ว่าร้อนจัดๆแล้ว CPU วิ่งรันไม่เต็มนะครับแต่ผมค้นพบแล้วล่ะ macbook Pro i9 ถ้าจะเอาแรงที่สุดนะครับต้องทำงานในห้องนอนเปิดแอร์เย็นๆโอ้โห วิ่งนี่4 GHz ตลอดนะครับ <laughs> แต่ถ้าอยู่ในห้องพัดลมทั่วไปนะครับในขณะที่ render ไฟล์หรือว่าทำงานทั่วไปเนี่ย มันก็จะวิ่งอยู่ประมาณ1กว่า2กว่า3นะครับอยู่ที่การใช้งานของ CPU แหละแต่ถ้าเอาแบบ render แรงๆนะเข้าห้องแอร์เย็นๆเลยผมไม่ขนาดต้องเข้าตู้เย็นเข้าช่อง freeze นะครับ <laughs> เอาแค่ห้องแอร์เย็นๆมันก็ทำให้มันเร็วขึ้นได้ละ พันไม่ได้ ซึ่งตอนเนี้ยผมก็จากการ สั่งเครื่องใหม่ไปแล้วนะ สั่งไปตั้งแต่วันแรกแล้วตอนแรกก็เสียวๆเหมือนกันว่า เอ้ย แล้วเนี่ยทำเรื่องคือโอเคเรื่อง return อะ approve เรียบร้อยแล้ว แต่ จะมั่นใจได้ไงว่าไปถึงแล้ว <laughs> มันจะคืนได้หรือเปล่า เขาบอกไม่ต้องห่วง ถ้าวงเงินเราพอสั่งไปเลย <laughs> คือ advance ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเขาทำเรื่องคืนให้หลังจากที่เขาได้รับเครื่องนี้อีกทีนะครับ ผมก็จากการสั่งเครื่องใหม่ไปละเนื้อที่เพิ่มขึ้น2เทราไบต์นะครับ ก็น่าจะตอบโจทย์แล้วเพราะว่ากล้อง 2 ตัวผม ถ้า1เทราไบต์มันไม่พอจริงๆ แต่ที่อึ้งคือ เขาไม่ได้ ไอความเข้าใจของการคืนของสำหรับผมนะผมคิดว่าเอ้ยเครื่องมันต้องมีปัญหา หรือว่าเกิดจากการผลิตที่มันไม่ได้คุณภาพหลุด QC หรืออะไรก็ว่าไปเพื่อทำเรื่องคืนนะครับ แต่อันเนี้ย เขาเป็นคนเสนอให้ผมทำเรื่องคืนแบบไม่ต้องสนใจอะไรอะคืนไปเลย เพราะว่ามันไม่ใช้ตอบโจทย์การทำงานนะครับ เครื่องไม่มีปัญหาแต่ error ที่ผมเอง ไม่ได้ error คือผม ใช้งานเกินมันไปหน่อย เนื้อที่ไม่พอนะครับ อันนี้ก็เก็บสายเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ เต้าเสียบ คืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น คู่มือนะครับ ดีนะเก็บซองเก็บอะไรเขาไว้เหมือนเดิมเลย แม่ไม่คิดว่าจะได้มีเหตุการณ์ returning นะ <laughs> unboxing review แล้วก็ return นะครับ ครบเลย ไม่รู้ว่าเดี๋ยวตัวเครื่องใหม่ผมมาที่เป็นสเปคเดิมจะต้องมาทำรีวิว unboxing อีกรอบหรือเปล่า เพราะว่ามันสเปคเดิมเลยเพียงแต่เนื้อที่มันเยอะขึ้นนะครับ แต่อาจจะ ทดลอง ความเร็ว speed ให้ดูแล้วกัน เพราะว่าตั้งแต่ผมรีวิวไปเนี่ย มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ เอ้ยฮาร์ดดิสก์1เท read write speed เป็นยังไงบ้าง คิดว่ามันคงเป็น M2 เหมือนกันแหละ เพราะว่า read write ตัวเนี้ยอยู่ประมาณทั้ง read และ write อยู่ประมาณ 2,600 บวกลบนะครับ เดี๋ยวรอ 2 เทมาก่อนแล้วผมลองให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้ก็ จากการคืนให้เหมือนเดิมแล้ว แต่อาจจะไม่เหมือนตอนของใหม่นะครับ <laughs> เรียบร้อยแล้ว แต่มันคาบเกี่ยวนิดนึงนะ เครื่องใหม่ผมยังไม่มาเลย ไม่งั้นจะทำคลิป unboxing ต่อให้เลยนะครับ แล้วก็เขาบอกให้ใส่กล่องอัดชิเป่งแล้ว <laughs> เอาไงกับมันดี เห็นกล่องไม่ได้ ปิดเลยแล้วกัน แถมแมวไปด้วย ยังไม่รู้เรื่อง <laughs> ไหนออกมา อ่ะงง งง ไอแมวงง โหฟินใหญ่เลย ไอแมวงง ออกมา ไอแมวงง งง ยังไม่ตื่นครับ อ่ะ <laughs> กล่องคืนนี่ใหญ่เลยนะแถมแมวไปด้วยอีกตัวแล้วกัน กินเก่งจริง วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับ ก็ พามาชมเรื่องราวแหละว่าเป็นเหตุการณ์ที่คิดว่าไม่น่าจะได้คืนของนะครับ แต่ก็โอเคได้คืนแหละ เพราะว่าเนื้อที่มันใช้ไม่พอนะครับและไงวันนี้ขออนุญาตเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถูกใจอย่าลืมกดไลค์ ชอบใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ งง ไปด้วยไป <laughs> งง กลัวกล้อง